มีความสุขดีครับได้ใช้ชีวิตอย่างที่ชอบ ขายของเล็กๆน้อยๆอยู่ที่ต่างจังหวัด อ้าวมาอีกแล้วเหรอ
ช่วงนี้บิ๊กทอมทำได้เยอะเลย
แหมฝีมือไม่ตกเลยนะเรา
อันนี้หนูทำเองใช่เปล่า
สวย งั้นน้ำออกหมดเลยนะ
เย้ขอให้นะขอดีนะบ๊ายบาย
ก็ช่วยๆกันไปครับ พ่อเขาเพิ่งตกงานลำบากกันทั้งบ้าน เหมือนตอนที่ผมผ่อนรถคันนี้ใหม่ๆแล้วก็เจอวิกฤตการเงินช่วงนั้นลำบากมาก
ไม่ต้องห่วงนะคะ อะไรที่พอจะช่วยได้ทางเราก็ยินดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ความหวังดีขับเคลื่อนให้สังคมดี ด้วยนโยบายการให้สินเชื่ออย่างรับผิดชอบ Krungsri Auto พร้อมเป็นที่ปรึกษาตลอดเส้นทางเรื่องรถและเรื่องเงินของคุณ